นี่ก็เริ่มแล้วนะ
ก็เริ่ม
เริ่ม plan จะเข้าคอร์สเจ้าสาวนะ
ค่ะอยากสวยค่ะ
นอกจากญาญ่าจะเตรียมคอร์สเจ้าสาวแล้วนี่ค่ะ หลังคาบ้านของเรือนหอหรือเปล่านะ ช่วงนี้ณเดชน์ก็จะติดถ่ายหนังถ่ายละครกันไปค่ะ ยาวๆกันไปเลยก่อนที่จะไปงานแต่งงาน เอาเป็นว่าลุคนี้เนี่ยก็เท่นะเนี่ย สำหรับคืนนี้ค่ะ อี พี ที่ ยี่สิบ อวสานแล้วกับใจขังเจ้า
คืนนี้ตอนจบ
ใช่จบแล้วค่ะก็ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะพักผ่อนจากความขมเดี๋ยวจะได้เจอความหวานแล้วนะคะ
เย้ก็ยังไงก็มาลุ้นกันนะครับว่าทั้งสองคนนะครับจะจำกันได้หรือเปล่านะครับผมความรักของสองคนจะมีเวทมนต์หรือมีวิชาอะไรที่มาช่วยให้ให้สองคนนี้จำกันได้ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องรอติดตามดูครับ
รอติดตามนะคะถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะคะอยู่กับพวกเราค่ะใจขังเจ้านะคะติดแฮชแท็กด้วยนะคะว่า
ใจขังเจ้าตอนจบ
แล้วเจอกันค่ะ
สวัสดีครับ
สารนะคะ ล่าสุดสุดหล่อของเราค่ะได้บริจาคเงิน ห้าหมื่น บาท สมทบทุนในการสร้างห้องสมุดและซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้กับน้องๆค่ะ บริจาคให้กับโรงเรียนบ้านบางสะพุงค่ะ จังหวัดศรีสะเกษ จากไวรัลเพชรบุรีก็มี nadech แอดมินไปเจอคอมเมนต์ขำๆนี่ค่ะ เขาบอกว่าเจอ nadech ง่ายกว่าพระธุดงค์ซะอีก แล้ว nadech เนี่ยมีบ้านไหมคะ โอ้ยตายเอ็นดูกับคนคอมเมนต์จริงๆเลยจ้า และล่าสุดค่ะ แม่ปลาได้โพสต์ภาพที่เขาใหญ่ค่ะ หลังฝนตกฟ้าเนี่ยสว่างใสกริ้งกันเลยทีเดียว แล้วก็บรรยากาศที่บ้านเขาใหญ่ค่ะ บ้านใหม่ของแม่ปลากับป๊าป๊าก็ลงดอกไม้เรียบร้อยแล้ว รอบ้านหลังนี้เสร็จนะคะ น่าจะเสร็จภายในปีนี้มั้ง คาดการเอาไว้แบบนี้นะคะ